สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนารีเล่าเรื่องวันนี้นารีจะนําเสนอนินยายเสียงเรื่องกินนารีล่าสังหารตอนที่25ตอนจบประพันธโดยคนแซ่วงคำเตือนคลิปนิยายเสียงนี้ผู้แต่งเขียนขึ้นเพื่อรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาอะไร ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคําแนะนำทางด้านถากูลเสียงเคาะประตูห้องพักของถากูลคนข้างในมองออกมาเห็นว่าเป็นใครก็รีบเปิดรับน้องภูเข้ามาก่อนสิผมแค่มารับพี่ถาชายหนุ่มตอบเสียงร้อนรนพี่ต้องไปกับผมเดี๋ยวนี้เลยไปไหนน้องภูแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ผมจะเล่าให้พี่ฟังทีหลังนะครับงั้นเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะไปเก็บของใช้จำเป็นก่อนได้ครับพี่เร่งมือหน่อยนะครับคุณรุ้งคือมือสังหารครับภูวิ์เอ่ยขึ้นขณะขับรถมือสังหารถากูลทวนคำผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่เธอเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเธอฆ่าคนครับพี่ถาจริงสิ ถากูลอุทานความจริงเขาเองก็มีความสงสัยบางอย่างในตัวของรุ้งสุคนอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้พี่ถาจะเชื่อผมหรือไม่ก็ตามตอนนี้ผมคิดว่าพี่ต้องไปกับผมไปพักอยู่ที่ที่ปลอดภัยสักพักหนึ่งก่อนผมไม่คิดจะทำร้ายคุณรุ้งด้วยผมสงสารเธอผมแค่ยังไม่รู้ว่าจะหาทางช่วยเธอยังไงถึงจะให้เธอหลุดพ้นพี่ก็รู้สึกเหมือนกัน ว่าแววตาของนองรุ้งเปลี่ยนไปเหมือนไม่ใช่แววตาของนองรุ้งที่พี่เคยรู้จักใช่ครับพี่ถาพี่เชื่อใจเธอนะภูวิดว่าเธอจะช่วยนงรุ้งได้สำเร็จยังไงพี่ฝากดูแลน้งรุ้งด้วยนะอีกด้านภาพพวกนี้นะหรือพันลิตยืนอยู่หน้าภาพวาดรูปปีกนกฝีมือของศิลปินนักวาดฟ้าสครานภาพเหล่านี้มีอยู่หลายสิบภาพ กระจัดกระจายอยู่ตามสถานที่พักของเขาแม้กระทั่งที่บ้านพักในต่างจังหวัดที่ทรงทำดูแลอยู่ล้วนแล้วแต่มีรูปปีกนกประดับอยู่ทั้งสิ้นเขาไม่เคยคิดว่ามันจะกลายเป็นสื่อความหมายถึงนางกิน,นารีใดๆเพราะฟ้าสคานเองก็คงไม่ได้รู้เรื่องในอดีตของเขาว่าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มของนางกิน,นารีในป่าลึกได้อย่างไรการวาดปีกนก เป็นเพียงแค่ชื่นชอบส่วนตัวของเธอพันลิตรบทกามกรอดด้วยความโกรธแค้นชีวิตของเขาถ้าหากจะต้องพบกับจุดจบจริงๆก็ไม่ควรจะมีใครต้องรอดที่แน่ๆเขาจะไม่มีวันยอมแพ้เผมันทิ้งซะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแน่สักแค่ไหนไม่นานภาพทั้งหมดที่มีอยู่ในนั้นถูกมากองรวมกันถูกราดด้วยน้ำมัน ก่อนเปลวไฟจะลุกผึบอย่างรวดเร็วเสียงหัวเราะของพันลิเรากับคนเสียสติไปเรียบร้อยภาพแต่หนหลังก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขาอีกครั้งเป็นฉากทบทวนความเป็นไปเป็นมาความห้าวหาญของเขาที่สามารถลงมือได้ทุกเรื่องเพียงแค่เพื่อสนองความต้องการของตัวเอง การเข่นฆ่าชีวิตของคนอื่นสำหรับพันธิตแล้วถือเป็นเรื่องที่แทบไม่ต้องตัดสินใจอะไรมากคิดแล้วทำทันทีเขาไม่เคยนึกถึงเรื่องบาปคุณคุณโทษเพราะเชื่อมั่นว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงการมีอํานาจอยู่ในมือต่างหากเรียกว่าเป็นผู้กลุ่มชะตาเวลานี้เนรนามปิดฉากไปเรียบร้อยแล้วมันจะมีใครเหนือกว่าเขาอีกละ่ะ ขอเพียงแค่จัดการกับมือสังหารให้จบก็พอแน่จริงก็ออกมาสิโว้ยออกมาเจอกันเปลวไฟลุกโหมกระพือรุนแรงเช่นเดียวกับภาวะอารมณ์ของพันลิตไม่ต่างอะไรกับเพิงที่กำลังลุกโชนช่วงยามนี้จูจูปีกของรุ้งสุคนก็อ่อนล้าลงปีกที่กำลังพาร่างเธอทยานฝ่าม่านมืดมุ่งหน้าเพื่อไปจัดการกับใครบางคน ร่างเพียวบางหล่นกระแทกพื้นปีกอันทรงพลังค่อยๆจางราวกับกำลังหายไปในอีกมิติเมื่อสิ้นปีกร่างกายของเธอก็คือรุ้งสุคนแตกต่างเพียงแค่ว่าเธอสามารถรับรู้ได้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้างภาพความตายของหลายๆคนภาพการกายร่างเป็นกินนรีการใช้ปีกเพื่อสังหารผู้คนร่างที่ร่วงหล่นกระแทกพื้น ชักกระตุกเลือดที่กำลังทะลักออกจากรอยแผลความรู้สึกของรุ้งสุขคนในเวลานั้นไม่ได้สลดหดหูกับความตายตรงหน้าแม้แต่นิดเดียวแน่นอนที่สุดว่าแตกต่างจากวินาทีนี้เธอกับกายเป็นอีกคนเป็นรุ้งสุขคนคนเดิมเราทำอะไรลงไปมันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่พึมพำออกมาพยายามจะลุกขึ้นโอ,โอ๊ย หญิงสาวได้รับบาดเจ็บแม้ว่าจะไม่เห็นบาดแผลภายนอกก็ตามที่แน่ๆเธออยู่ในสภาพอ่อนเพลียราวกับคนที่ใช้แรงกายอย่างหนักหน่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในห้วงคำนึงของรุง้งความหวาดหวานพันพึงก็เริ่มมีอำนาจควบคุมเธออีกครั้งช่วยด้วยหญิงสาวหลุดปากออกมาแทบจะไม่เหลือเรี่ยวแรงใดๆ นอกจากการกลัวตายร่างเพียวบางที่พยายามฝืนลุกขึ้นก้าวเพียงไม่กี่ก้าวก็ล้มลงช่วยช่วยด้วยสำนึกสุดท้ายของรุ้งสุคนแววได้ยินเสียงของชายหนุ่มคนนั้นคุณรุง้งคุณรุง้งนั่นคือภูวิดเธอสิ้นสติสมปดีไปเรียบร้อยในอ้อมกอดของเขาโทรคุณรุง้งช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่อยากตายจูจ่ๆเสียงของหญิงสาวก็ดังขึ้นพร้อมกับพยายามลืมตาคุณรุ้งเกิดอะไรขึ้นครับช่วยด้วยผมจะช่วยคุณได้ยังไงฉันรู้สึกเหมือนกํำลังถูกเผาเสียงของหญิงสาวแหบผ้าแผวเบาผมจะต้องทำยังไงถึงจะช่วยคุณรุ้งได้เดี๋ยวสัญชาตญาณผ่านจะนำทางคุณไปเองค่ะ สัญชาตญาณพานภูวิตทวนคำสีหน้าเต็มไปด้วยความวิตกกังวลกับอาการของหญิงสาวต่อให้เขาไม่เข้าใจจริงๆคำว่าสัญชาตญาณความเป็นพานแต่ที่ผ่านมาเอาตัวเข้ามาเกี่ยวข้องจนกระทั่งรับรู้ว่ามีการกายร่างจากผู้หญิงธรรมดากลายเป็นกิน,นรีเป็นนางกิน,นรีที่สามารถลงมือสังหารเยื่อ ได้ภายในพริบตาจากปลายปีของเธอย้อนกลับไปตอนที่ทรงธรรมโทรเตือนพันลิตรตัวเขาอยู่ระหว่างการเดินทางและกำลังใกล้ถึงจุดหมายเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ชายผู้ไม่เคยทรยศหักหลังเจ้านายตัดสินใจทำบางอย่างเพื่อช่วยเหลือเจ้านายและช่วยเหลือหญิงสาวที่เขาผูกพันจนไม่สามารถละทิ้งให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความเลวร้าย ได้เพียงลำพังความเลวร้ายของเจ้านายบางอย่างไม่สามารถให้อภัยได้ขอโทษด้วยครับนายทรงทรมพึมพำไม่สามารถสลัดความรู้สึกผิดทิ้งไปได้โดยง่ายและนี่คือการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเขาทรงทรรมรู้ดีว่าถ้าพันลิตรรู้ความจริงเข้าชีวิตเขาเองก็ตกอยู่ในอันตรายอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นเช่นกัน แต่มาถึงขั้นนี้แล้วไม่มีสิทธิ์จะกลัวแล้วเขามีชีวิตอยู่มานานเกินพอทรงธรรมมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วถ้าไม่ใช่คนเก่าแก่อย่างเขาไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าพันลิตรมีเซฟเฮาส์อยู่กี่แห่งแต่ที่ทรงธรรมคาดเดาว่าน่าจะเป็นที่นี่เพราะมันเกี่ยวข้องกับรูปวาดของฟ้าสครานผู้เป็นแม่ของรุ้งสุขคนนั่นเอง ระหว่างที่ทรงธรรมกาลังเปิดประตูรถจะก้าวลงไปรถคันหนึ่งเล่นเข้ามาจอดคนในรถเปิดประตูก้าวลงมาทำให้ทรงธรรมเห็นได้ว่าเป็นใครไลาลากับไอรดาผู้เป็นลูกสาวนั่นเองคุณพ่ออยู่ที่นี่เหรอคะคุณแม่ไอรดาเปิดประตูออกจากรถพร้อมกับเสียงถามคิดว่าใช่นะใช่จริงๆด้วยนั่นไงรถเขาอยู่นั่น ก่อนทั้งสองคนจะทันได้พูดอะไรมากกว่านั้นประตูรัว้วเลื่อนเปิดออกคุณพ่อทำไมห้ามไปฟังกันบ้างที่นี่มันไม่ปลอดภัยรีบกลับไปอยู่กับลูกน้องของผมไม่ค่ะคุณฉันกับลูกเป็นห่วงคุณใช่ค่ะคุณพ่อเป็นยังไงเป็นกันพวกเราเป็นห่วงคุณพ่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันก็พอคะ่ะนี่เป็นคำพูดของไลลา ซึ่งจริงจังอย่างที่สุดเท่าที่พันลิตเคยได้ยินมาเอาเถอะงั้นก็รีบเข้าบ้านก่อนคุณพ่อกลัวอะไรหรอคะเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังจังหวะนั้นไม่ทันจะขาดคำรถเก่งอีกคันพุ่งเข้ามาจอดสายตาทุกคู่หันไปมองจุดดังกล่าวพร้อมกันราวนัดหมายลุงสุคนต่างหลุดปากออกมาด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันไป คุณรุง้งประตูฝั่งคนขับเปิดออกเป็นร่างของภูวิ์ภูวิย์เองก็ตหนกกับเหตุการณ์ตรงหน้าแน่นอนว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่นี่กลายเป็นบ้านสถานที่หลบซ่อนตัวของพันลิศกับครอบครัวเขามาที่นี่ด้วยสัญชาตญาณพรานอย่างที่รุ้งสุขคนบอกตอนนี้เธอเปลี่ยนไปอีกครั้งท่าทางกระปกกระเปีย เรากับศูนย์เสียเรี่ยวแรงกลับมาสามารถผุดลุกขึ้นรถยังไม่ทันจอดสนิทด้วยซ้ำเธอก็เปิดประตูรถพุ่งร่างเพียวบางออกไปนั่นแปลว่าเขาถูกเธอหลอกให้มาส่งที่นี่คุณรุง้งยะรุ้งสุคนกำลังผเผชิญหน้าอยู่กับสามพ่อแม่ลูกแววตารุ้งสุคนเวลานี้เป็นรุ้งสุคนที่มีปีกเพียงแค่ปีกของเธอยังไม่ได้งอกออกมาเท่านั้น อีนางลุงแกเป็นตัวอะไรเนี่ยไอระดากระชากเสียงแววตาของหญิงสาวเกี้ยวกราดเหมือนที่เคยเกี้ยวกาดแต่ไหนแต่ไรมาแล้วหลุงสุคนศบตากับทุกคนด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปฆ่ามาเลยสิคะให้มันตายตามพ่อแม่ของมันเสียงของไอระดาหลุงสุคนหันไปศบตากับพันลิศจริงหรือเปล่าเป็นจริงอย่างที่ไอระดาพูดหรือเปล่า พันลิดอึกอักแทบจะไม่กล้าสู่สายตาของรุ้งสุขคนด้วยซ้ำตอบไปสิคะคุณพ่อการยอมรับความจริงมันคือความกล้าหาญเพียงอย่างเดียวที่คนอย่างพันลิดไม่มีวิธีการเดียวที่มีคือการกำจัดทิ้งเสียดังนั้นปืนพกถูกกระชากออกมาถอยไปไม่ต้องเข้ามาอีกเราไม่เกี่ยวข้องกันอีกแล้ว แปลว่าคุณพ่อยอมรับใช่ไหมคะรุงสุขคนต้องการคำตอบยิงมันเลยค่ะคุณพ่อยิงมันถ้าคุณพ่อไม่กล้าหนูจะยิงมันเองไอละดาเข้าไปแย่งปืนออกจากมือของพันลิตรตายะเสถอะนัปีศาจคุณรุง้งร่างของรุงสุข,ขนสุดหวบในจังหวะนั้นเองภูวิต์ก็พาวาเข้าไปรับเอาไว้เธอถูกยิงเข้าที่จุดสำคัญ คนที่พวาออกมาจากที่ซ่อนอีกคนก็คือทรงธรรมคุณหนูอะไรกันเนี่ยพี่ธรรมพี่ธรรมมาได้ยังไงเสียงตื่นตหนกของพันลิศผมแค่เป็นห่วงคุณรุง้งคุณอาแววตาของรุ้งสุคนกลับมามีความหวังอีกครั้งเช่นเดียวกับน้ําเสียงคุณหนูทรงธรรมเข้ามาหา มวลในมือของเขาเป็นภาพชิ้นสุดท้ายของฟ้าสครานที่เขาตัดสินใจนำติดมือมาด้วยมันจะช่วยอะไรลุงสุขคนได้หรือไม่ก็เป็นเพียงแค่สมมติฐานของเขาเองผมมีของชิ้นหนึ่งจะมอบให้คุณหนูแต่ผมอยากจะบอกให้คุณหนูหยุดได้ไหมหนูเข้าใจความหมายที่อาจจะสื่อแต่หนูหยุดไม่ได้เพราะอะไรครับหนูไม่รู้ หนูคือกินนรีค่ะคุณอาหนูคือกินนรีแต่นั่นไม่ใช่ตัวตนของคุณหนูคุณหนูถูกครอบงำด้วยอำนาจของปีกมันต่างหากระวังนั่นเองแกแกมันตางปีศาจอย่าอยู่เลยยะเสียงแรกดังมาจากไอระดาที่พุ่งเข้ามาพร้อมกับปืนในมือส่วนเสียงหลังเป็นการร้องประสานเสียงของหลายคน แต่คนที่รับกระสุนเต็มๆไม่ใช่หรุงสุขคนแต่กลายเป็นร่างของภูวิ์และทรงธรรมด้วยระยะการยิงค่อนข้างใกล้ตัวดังนั้นอำนาจทะลุทะลวงของหัวกระสุนจึงรุนแรงพอได้แล้วไอระดาพันลิตรกระโจนเข้ามาผักร่างของไอระดาออกไปในจังหวะที่ร่างของทรงธรรมสุดหวบลงไปกองกับพื้นเรียบร้อยส่วนภูวิ์แค่คุกเข่าลง ทว่าอ้อมแขนของเขายังมีร่างของรุ้งสุขคนผูวิทย์นายมีสายเลือดของพนันนายยังตายไม่ได้เสียงของรุ้งสุขคนเป็นครั้งแรกที่ดวงตาของหญิงสาวมีประกายอีกชนิดหนึ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยมันคือประกายตาแห่งความว้าวุ่นราวกับว่าเธอกำลังพบกับภาวะความสูญเสียนอกเหนือจากนั้น ก็คือความห่วงใยรถหลายคันทยานเข้ามาจอดแสงไฟสูงถูกสาดเข้าหาร่างของหลายคนกูออกจากรถนี่คือตำรวจขอให้ทุกคนวางอาวุธแล้วหมอบลงกับพื้นให้หมดย้ำวางอาวุธหมอบลงกับพื้นเดี๋ยวนี้ภาพสุดท้ายในมือของทรงธรรมค่อยๆขี้ออก นั่นคือปีกนกจากฝีมือของฟ้าสคราญแต่มันกำลังกลายเป็นภาพที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างรุงสุคนกับความเป็นกินรีของเธอเราวกับว่าภาพนั้นเป็นตัวเชื่อมสัญญาณร่างกายของเธอกำลังเปลี่ยนไปท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของทุกคู่หญิงสาวขยับลุกขึ้นยืน ปรากฏปีกที่พร้อมจะบินออกไปอะไรกันเนี่ยรุงสุคนเป็นฝ่ายช้อนร่างของภูวิต์ปุ่มขึ้นสู่อ้อมแขนของเธอคุณตำรวจยิงสิครับนี่คือมือสังหารตัวจริงเสียงตะโกนของพันลิรหลังจากนั้นหากระสุนระเบิดเข้าหาร่างของกินรีสาวโดยที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้อีกแล้ว หยุดยิงใครสั่งให้ยิงหยุดยิงเดี๋ยวนี้เสียงตะโกนล,ลั่นอย่างเกี้ยวกราดนั้นดังมาจากผู้กองเชศเสียงปืนเงียบลงแต่ร่างของกินนรีสาวโผลขึ้นสู่ท้องฟ้าไปพร้อมกับร่างของภูวิดในอ้อมกอดของเธอเพียงพริบตาล่างนั้นก็บินหายวับไปในม่านของราตีความเจ็บปวดจากรอยกระสุนทำให้ภูวิดแน่นิ่งไปนาน แต่สุดท้ายมานตาของเขาค่อยๆลืมขึ้นสติกลับคืนมาเขาเหมือนกำลังโบยบินอยู่บนที่สูงแค่ไม่ได้รู้สึกหนาวเย็นอะไรเพราะอยู่ในอ้อมกอดของหญิงสาวผมฝันไปหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ความฝันคุณพานนักล่าผมอยากจะบอกเหลืยเกินว่าผมไม่ใช่พานคุณเป็นพานเป็นพานที่เลวร้ายที่สุด คุณพาก,กินรีไปจากครอบครัวของเธอผมไม่เข้าใจที่คุณพูดฉันจะทำให้คุณเข้าใจเองความเจ็บปวดแสกเข้าไปในอนุวิญญาณของภูวิตเปลือกตาค่อยๆปิดลงอีกครั้งแต่การรับรู้กับชายชัดขึ้นมาอีกรอบภาพที่มองเห็นเป็นเหตุการณ์ในอดีตของพรานบุญทว่าพรานบุญที่ภูวิตมองเห็นในคราวนี้ ทำให้เขาจำได้ว่า่านบุญคือใคร่านบุญก็คือหลวงตาบุญที่เขาเคยเข้าใจว่าเป็นเพียงพระหลวงตาผู้อุปการะเลี้ยงดูเขาในฐานะเด็กกำพร้าแต่แท้จริงแล้วพานบุญก็คือพ่อแท้ๆของเขาผมไม่เข้าใจผู้วิทย์หลุดปากเสียงแผ่วเบาอาการบาดเจ็บกำลังคุกคามเอาชีวิตของเขาความจริง ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะตอนนี้รู้แค่ว่าอ,อะไรครับฉันจะพาคุณไปไปจากที่นี่ไปให้ไกลที่สุดผมไม่มีใครอีกแล้วผมไม่เหลือใครเสียงของภูวิทย์แหบผ้าสันเครือผมรู้สึกเหมือนผมกำลังจะตายไม่ใช่ค่ะไม่ตายคุณแค่กำลังจะเดินทางไปพร้อมกับฉันคุณลุงคะ ไม่ว่าเหตุการณ์ในอดีตจะเป็นยังไงผมผมขอโทษคุณขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องพูดอีกแล้วค่ะไม่เป็นไรฉันให้อภัยคุณการให้อภัยของรุงสุคนมันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากหัวใจของเธอเพราะพันที่สิ้นคำพูดมา่านอันธการเบื้องหน้าสว่างวาบรากับว่านั่นคือเส้นทางพาเธอกับชายหนุ่มในอ้อมกอด ไปที่นั่นปีกของเธอขยับกระพือทรงพลังคุณพานคุณพานนักล่าคุณฟังฉันอยู่หรือเปล่าคุณจะตายไม่ได้คุณพานผมผมยังอยู่แสงสว่างเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆกระทั่งร่างของนางกินรีกับชายหนุ่มในอ้อมกอดของเธอถูกกืนหายไปก่อนที่แสงสว่างดังก่ลาวจะดับวูบลง เหมือนเป็นสัญญาณว่านับจากนี้จะไม่มีใครได้เห็นเธอและเขาอีกแล้วเช้าว,วันต่อมาข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งรวมทั้งข่าวสารที่ถูกเผยแพร่อ,ออกไปตามสื่อต่างๆคือการทลายแก๊งค้ามนุษย์แก๊งใหญ่ที่ตำรวจตามเรื่องนี้มายาวนานส่งธรรมเสียชีวิตในที่เกิดเหตุพันลิตรเป็นระดับเบอรอตนๆที่ยังเหลือชีวิตอยู่ ไอละดาผู้เป็นลูกสาวก็ถูกจับกลุมไลลาสติแตกจนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อระง,งับอาการมือสังหารยังเป็นที่กล่าวถึงโดยไม่ได้มีเรื่องราวของสิ่งลี้ลับใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องในเนื้อข่าวเลยแต่เชื่อว่าอีกไม่นานคงมีคนเอาเรื่องนี้ไปปล่อยข่าวที่หน่วยงานเฉพาะกิจของผู้กองเทศประสานงานไปหมด ยังไม่เจอทั้งสองคนหมวดคิดว่ายังไงครับจะเป็นหรือจะตายเสียงของผู้กองเชิดคงหาไม่เจอหรอกคะ่ะผู้หมวดสาวเครื่องแบบเต็มยศตอบระหว่างก้าวเดินมาพร้อมกันผู้กองเชิดระบายลมหายใจออกจากปากเฮ้ยคิดเหมือนกันเลยครับอีกอย่างผมรู้สึกผิดด้วยเรื่องที่ไปเข้าใจผิดว่านายภูวิต์เป็นมือสังหารนน่หรอคะ ใช่ครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องกินนารีล่าสังหารหากชอบนิยายเสียงเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube นารีเล่าเรื่องและแฟนเพจ Facebook นารีเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ